สวัสดีค่ะมาพบมาพอกับมนทการอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ค่ะก็เตรียมต้นเงินจะไปถวายวัดจุมศรีพัฒนารามนะคะท่านผู้ชม
เอาไปวัดนะคะ ต้องรถรถเข้าไปบ่ได้ จอดไปเป็นสายแต่เลย
รถยนต์ต้องจอดไว้ข้างนอกนะคะท่านผู้ชม
นี่ก็จอดไปเป็นทางนำทางไปที่เลย
ท่านผู้ชมเอารถยนต์มาต้องจอดไว้ข้างนอกนะคะ
เมื่อนี้ขี่มอไซค์ซาเล้งมา จ้า จ้า มีทางเข้าไปวัด
ผู้คนหลั่งไหลพี่น้องเอ้ย
นี่ค่ะ
รถใหญ่เข้าบ่ได้เลยต้องจอด
รถใหญ่ต้องจอดไว้ ตรงทางเขานะคะแล้วก็ต้องย่าง
ไหลมาแล้ว
วันนี้
เข้าไปค่ะเพราะว่าทางมันหน่อยนะคะเส้นทางมันหน่อยมัน
ขี่ ซาเล้งค่ะท่านผู้ชมมาก เพราะว่าคิดว่า เข้าไปยาก หาหมองจอดรถยากเนาะ
นี่แหละค่ะ ผู้คนกำลังไหลมาหลายนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ เพิ่นสิแห่ผ้าป่ามหาชนนะคะท่านผู้ชม
บรรยากาศ ค่ะ
ผ้าป่ามหาชนร่วมสมทบทุนสร้างศาลาการเปลี่ยนวัดจุมศรีพัฒนารามนะคะ
จอดยาวเหยียดเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยรถยาว
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมรถหลายค่ะค่ะ
ออก
นะ
โทรศัพท์ออกจากนี่
แห่ผ้าป่าสามัคคีมหา ค่ะท่านผู้ชม
รถแห่น่ะ
นี่ก็เป็นทางปากทางปากซอยเข้าไปในวัดนะคะ หาหมองจอดรถกันเนอะ เข้าไปบ่ได้ดอก
เดี๋ยวลงกัน
ลง
ค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าวัดนะคะท่านผู้ชมมันกะ ถนนจะแคบนะคะท่านผู้ชมแต่ผู้ใดเอารถยนต์มากก็ต้องจอดไว้ ปากทางนะคะ
นี่ละ
ค่ะสายบุญกะกำลังหลั่งไหลเข้ามานะคะท่านผู้ชม
ผู้คนหลั่งไหลมาร่วมทอดผ้าป่า
นี่ค่ะ คนก็กำลังหลั่งไหลเข้ามานะคะ
มหาชน เพื่อสมสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนนะครับณ วัดจุมศรีพัฒนาราม
ค่ะ ผู้มีจิตศรัทธาในวัดนะคะก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาค่ะหลั่งไหลเข้ามาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีมหาชน วัดจุมศรีพัฒนารามนะคะท่านผู้ชมกำลังหลั่งไหลเข้ามาค่ะ
โอ้ต้นงามเนาะ สวยสวยค่ะ สวยทั้งคนถือทั้งต้นเงิน
เนี่ยค่ะ สมทบทุนสร้างศาลาการเปลี่ยนนะคะ
ผ้าป่า มหาชน
พี่น้องมาจากทุกสารทิศ
หลั่งไหลมากทั่ว สารทิศนะคะ
ภาคใต้ภาคเหนืออีสาน หลายจังหวัดนะครับ
ค่ะในมื้อนี้ก็มีสายบุญจากช่อง YouTube ใหญ่ๆมาหลายนะคะท่านผู้ชมบ่ว่าจะเป็นขุมทรัพย์พญานาค คนกับช้าง ออนซอนถิ่นอีสาน บ่าวอีสานทิดแก่น แล้วก็เฮงรุ่งเรืองชาแนลนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
เจแดงก็โทรมาอยู่
ค่ะนารัตมณีชาแนลเรากำลังปักต้นเงินนะคะ
เจ๊แดงยังมาไม่ถึง
ให้ช่วยจับให้ก็ได้นะได้บุญเยอะเออ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันเนาะคนเรา บุญ
หนึ่งหมื่นบาทรัตมณี
นี่ครับหนึ่งหมื่นบาท
ค่ะ
ของพ่อป่านะครับของ
ก็มี เอฟ ซี ร่วมสมทบทุนด้วยแปดพัน
ช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นคนกับช้างถึง
แปดพันเจ็ด
รัตนีชัยนาทมีฮาพาม่วนมนตการพารวย
มนทการพารวยมนทการพารวยก็มาเนาะ
ค่ะ
ในมนทการคนเนี่ย
มนทการพารวย
นี่นี่
ค่ะ
ช่องใหม่น้องใหม่น้องใหม่
น้องใหม่ฝากช่องด้วยนะครับ
จ้า
บ่าวอีสานที่แก่นครับบ่าวอีสานที่แก่นแล้วก็รูปหล่อประจำทีมงานครับ
มาจากสุรินทร์บุรีรัมย์
จ้า โอ้ยแต่ก่อนน่ะมันมา
เงินเจ็ดพันบาทครับวันนี้เงินเจ็ดพันบาท
ค่ะขุมทรัพย์พญานาคเรากะมาซอยนารัตมณีจับต้นเงินนะคะเพิ่นกะ เป็นสายบุญมาแต่ทางไกลค่ะท่านผู้ชม
เปิดบ้านถึงขายถึงถึงลมพัน
ขอเบอร์เบอร์โทรนำเลยเด้อ
มหาชน นะคะท่านผู้ชมเอ้า
นะครับ ร่วม
นักข่าวแต่ละช่องก็เข้าไปวัดก็ได้นะคะท่านผู้ชมนี่ละรัดเจ็บเอาภาพบรรยากาศดู หน้าประตูวัด ต้นนี้ฝากตอนไว้ เราเป็นมหาลัยค่ะ
ร่วมเป็นเงินกับสีแมน
ค่ะช่อง YouTube ก็มีแต่ช่องใหญ่ๆนะคะบ่ว่าจะเป็นเฮงรุ่งเรืองชาแนลหรือว่าพอเทืองสตาร์ดาชาแนลนะคะท่านผู้ชม
กันเรื่องที่ละ เข้าไปแน่พอเที่ยงก็ได้
เอาไปเอาภาพภาพนิ่งก็ได้
มาให้ห้าผ้ามอนนะคะนารัมณีชาแนลค่ะ
ให้เอาไป
ได้มาเยือน จับภาพข้างนอกนะคะเพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอในวัดนะคะท่านผู้ชม
ผ้าป่ามหาชน สมทบทุนสร้างศาลาการ
เพิ่นสินำบอกงานก็คนที่อยู่ใกล้เพิ่นค่ะ อยากอันเนี่ยเนี่ย
พี่น้องทางใดเนาะกำลังมา มาจากไกลนะครับ มาร่วมสร้างศาลาการเรียนเนาะครับเนาะ เอา
มาแต่เช้า
จริงไหมเนี่ย
เออ
รถขับรถไก่ที่บ้านไปทางถึงบ้าน
เอาขณะนี้
ค่ะเดือนสกาว
เจแดง
เจแดง
กับทีมงาน
คนเดิมกำลังมานะคะ
อ่าท้ายสุดสุดท้ายคือหามดชาแนล คือมาสวยแต่คนสวย สายบุญมาร่วมทำบุญ มาร่วมศาลาสร้างศาลาการเรียน
ลบการทางนะ
เอามาลอยแอบขึ้นมาที่
ลบการทางนะคนดัง
ต่อแถวเลย
เพิ่งมาได้จังสามชั่วโมง
โอ้ยยังสิมาสัมผัสเลยค่ะ
เอาสัมผัสก่อนตัวเดี๋ยวมันจะเห็นกันมันคนหลาย
ต้นผ้าป่าดกไปได้เนาะครับต้นผ้าป่าเฮามาร่วมสมทบสมทบทุน
ของเจแดง
ได้ยอด
เท่าไหร่
ได้ยอดเท่าไหร่
ของเจ๊แดงบ่ใช้ของเดือนสกาวดิ
ของเดือนสกาวเป็นเงินสามแสน
โอ้
บ่ต้องไปใส่ต้นใส่หยังอย่างกันบ่เอาใส่ขันเลยเป็นบ่
เพราะว่ายังมันหลาย
มันหลายบ่สามารถที่
เท่ากับหลาย
ครับ
กับรู้อยู่ตัวบัดนี้แต่ว่ายอดเงินนี่บ่เบิดได้สามแสนนี่ยังพันในเบิด
ที่ยังลังไหลมาอยู่
มันมีเขามาในบัญชีเขาออกบ่เบิดพอยังไงซะมันเฮากับเผาออกแต่ว่ามันออกบ่เบิดมันหลายแห้ง
โอ้ บ่บ่ได้ให้บ่ให้เบอร์ทางวัดมันบ่หมายเลข
ไอ้เบอร์ทั้งวัดไปนํ
โอ้
ทั้งวัดเกิดตั้งหลายแล้ว
ครับ
บอกถึงน่ะอีกคนนึงอ่ะแสนเก่าจนเฮาบ่เอาเลยคือว่ามันหลายเกิน
ครับ
เอาโอนมาทางวัดมีอีกคนนึงเสียว่าถอยนั้นนะเขาเลยบอกว่าเอาเขามาทางวัดให้ดูแลแต่เพราะว่าเพื่อเสียเป็นขั้นรถไงนะน้ำมันนะทั้งเอียงทั้งเงินนะว่ามันหลายแห้งเนาะเขารับบ่ไหวเนาะค่ะกับบัญชีทางวัดได้เนาะค่ะเนาะการของเฮาเพราะว่างานเฮากันหลาย
เจ๊แดง
โอเค
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับกับคน
คนน่ะเจ๊แดงคนดังมาที่หลัง
เจ๊แดงคนสวย
อ่า
สวยอีหลี
คือมาสวยแต่คนสวย
อ้าวคนสวยกับมาสวย ถ้ากันเสียบเงินอยู่เสียบบ่เบิดไปเสียบซอย
ครับบ่เสียบเพิ่นบ่เสียบเพิ่นบ่ให้ครับขอให้ได้ยอดได้ยอดกับตัวจำนวนเงินเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เพิ่นกันครับร่วมไปเลยครับ บ่เสียบ่เป็นหยัง
ค่ะมีเฮฮาเฮฮาเฮฮา
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮฮาพาม่วนสวัสดี เอฟ ซี ครับ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณ
เจ๊แดงบ่นี่
ฮะ
เป็นเพจผู้เจ้ากาฬสินธุ์
บ่บ่เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ติดตามเดือนสกาวกับเจ๊แดงตลอดค่ะ
มีส่งเนาะ
พอได้พอได้
ยินอยู่ว่ามี เอฟ ซี มาร่วมบริจาค
ไปวัดกระว่างแดง
ครับ
แอดมินเฮาทำงาน
โอ้ครับกระจับเงินกระจับทองในทั้งที่เด้อครับเด้อ
มาที่หลัง
สายบุญหลั่งไหลหลั่งไหลค่ะ
สายบุญกำลังมาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม
เออดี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 คุยคุยคุยกัน
ทางใดเนาะครับพี่น้องสาย
สายบุญทางใดเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นสายบุญ
มาร่วมทำบุญครับ
โอ้ย
บ่ได้ขายในวัดบ่
ร่วมทำบุญแฟนคลับเข้ากันเต็ม
แล้วสวยครับใส่ละละ
นี่เจ๊แดง
แพมแพมมาค่ะแพมแพมอยู่นี่น้ำลูก
มารวมทำบุญน้ำ
แม่พ่อแม่พ่อแม่
มหามหาชน มหาชนวันนี้มารับบุญกันเต็มเต็ม
ไม่ได้ไม่ได้จะได้กันนั่งหน่อย ท่านผู้ชมตอนนี้อยู่หน้าวัด
เป็นแผนเนาะสิเป็นหยัง
เดือนสกาวเจอ เอฟ ซี ค่ะท่านผู้ชม
ไอ้ละครับ เอาเดี๋ยวดูไปโพสเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไปอยู่ข้างหลังคำว่าข้างหน้า
เดือนสกาวกำลังถ่ายรูปกับ เอฟ ซี นะคะท่านผู้ชม
ไปติดตามไม่เป็นเด้อ
ค่ะ
ไอ้สตาร์ไว้สตาร์ก็มาแล้ว
จะได้มีส่ง
หมดชาแนลเป็นช่างภาพนะคะท่านผู้ชม
จะได้มีส่งน้ำกัดติดตามได้เป็นเข้าเข้ามาก่อนไร
เอฟซีเพิ่นหลายครับ สกาวเอฟซีหลาย
นี่ผมทรัพยานาคถามหา
พระเจ้ากลับแล้ว
เพราะว่าว่านัดกันไว้
คนมา
ก็บ่มาหรอกคนดังบ่มางาน
คนมากับช้าง
ตามเราไม่คิดถึงด้วย
ติดธุระอยู่ ต้นเงิน สามต้นยังเสียบบ่เบิดค่ะท่านผู้ชมของเจ๊แดง สามต้นกับป้าหักเนาะ
คิดเป็นดัน
เสียบบ่เบิด
ถ่ายต้นเงินน่าจะถ่ายได้อยู่จ้ะถ่ายภาพนิ่งได้จ้ะ
ตำบลหนองหลวง บ้านหนองหลวงตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ไปแล้วพระเจ้าบ่รู้เรื่องบ้านเนาะ บ่จักจะคนอยู่ในเมืองบอกว่า เป็นยังจะบ่จักเปลี่ยนจากเอา
สวัสดี เอฟ ซี ของเฮฮาพาม่วนนะครับ และก็รัตมณีด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับยังไงก็จะ นำโชคกลับไปให้พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อาจจะมีภาพของบรรยากาศหรือว่า บรรยากาศ ข้างนอกนะครับอันนี้ข้างในไม่สามารถบันทึก
ถ่ายทำได้แต่รอบนอก
ถ่ายทำได้เฉพาะ
มาร่วมมาร่วมผ้าป่ามหาชนผ้าป่ามหาชน
ผ้าป่ามหาชนสามารถบันทึกเทปวิดีโอหรือว่าคลิปวิดีโอได้เฉพาะข้างนอกนะครับข้างในห้ามนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่มีภาพ การร่วมทำบุญ ก็จะเป็นการที่ว่า เราไม่มีหลักฐานไปยืนยันกับ เอฟ ซี
ครับ
ว่าได้ร่วมทำบุญกับเราแล้วเรา
จ้ะ จ้ะ
เราได้นำปัจจัยของท่านมาร่วมบริจาคร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพในการก่อสร้างศาลาการประเรียนในครั้งนี้นะครับ ก็จำเป็นที่เราจะต้องมีการบันทึกภาพ แต่ไม่สามารถบันทึกภาพในบริเวณวัดได้นะครับ ก็ต้องบันทึกภาพกัน
ภายรอบนอกวัด
ภายรอบนอกนะครับ
แล้วก็ขบวนแห่
บริเวณหมู่บ้าน
ค่ะ
นะครับอ่า
ค่ะ
หรือว่า
เอฟ ซี ก็เข้าใจ
อาจจะมีการสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆกับพี่น้องที่มาร่วมทำบุญก็เป็นได้นะครับ
จ้ะ
ก็ฝากติดตามทั้งสองช่องสามช่องสี่ช่องด้วยนะครับในช่องช่อง
มลทกาญพารวยค่ะ
โอ้มลทกาญพารวยอันนี้รวยแน่นอนครับเพราะว่าขยันเหลือเกิน
น้องใหม่ค่ะ
<laughs> ตัวเลขดีๆก็เข้านะครับ
ค่ะ
นี่ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทุกๆช่องนะครับ
ขอบคุณค่ะ
รวยค่ะ
ครับ